รังสี ยู วี นี่แหละนะครับเป็นตัวสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดสิวเกิดฝ้าเกิดกระขึ้นมานะครับรวมถึงกระตุ้นให้เกิดการอักเสบด้วย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับก็มาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วนี่ก็พูดบ่อยๆนะเกี่ยวกับเรื่องของสิวนั่นเองฮะแต่ว่าก็จะมีหลายคนไม่เข้าใจถึงแม้จะอธิบายแบบละเอียดมากก็ตามงั้นวันนี้เจาะลงไปอีกสักเรื่องหนึ่งฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแสงแดดหลายคนจะเข้าใจแค่หลักๆนะครับว่าเอ้ยเวลาโดนแดดจะทำให้ผิวคล้ำเป็นฝ้าขึ้นนู่นนั่นนี่ไม่ฮะจริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับสิวโดยตรงเลยและมันเกี่ยวข้องยังไงนะฮะซึ่งไอ้ตัวนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นสิวเรื้อรังและก็ไม่หายสักทีด้วยมันไม่ใช่มีแค่แสงแดดนะสิแต่มันเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของทุกคนด้วยนั่นก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะฮะนี่ <laughs> แบบนี้อ่ะแล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะฮะเดี๋ยวไปฟังคำตอบกันเลยฮะ ถ้าเราพูดถึงแสงแดดนะฮะแน่นอนว่าในแต่ละภูมิภาคของโลกนะฮะหรือว่าภูมิประเทศทั้งหลายนะฮะก็แตกต่างกันด้วยนะดูตามเส้นศูนย์สูตรก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรแกนโลกนะครับเวลามันเอียงเวลามันหมุนอย่างเงี้ยความร้อนหรือว่าแสงแดดเข้ามานะครับในแต่ละบริเวณมันก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับรวมถึงความเข้มของรังสี ยู วี ด้วยพอพูดถึงพวกรังสี ยู วี นะครับแน่นอนเกี่ยวข้องกับพวกชั้นโอโซนแน่ๆนะฮะเพราะว่าโอโซนในแต่ละบริเวณมีความเข้มความหนาไม่เท่ากันนะครับเลยทำให้รังสี ยู วี ที่ทะลุผ่านมาบนโลกของเรานะครับไม่เท่ากันด้วยซึ่งในงานวิจัยเนี่ยเขาก็บอกว่าในพื้นที่เขตร้อนนะครับเช่นประเทศไทยเป็นเขตร้อนนะฮะก็จะมีแนวโน้มที่น่าจะเป็นสิวมากกว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในอากาศเขตร้อนอ่าได้แก่พวกแบบทางฝั่งยุโรปทางฝั่งอเมริกาอะไรพวกนั้นนะฮะแต่ก็ต้องดูตามเส้นศูนย์สูตรเนาะถามว่าทำไมล่ะทำไมทำไมทำไมเขาก็พบว่านะครับส่วนหนึ่งมันมาจากพันธุกรรมด้วยนะครับกรรมพันธุ์นะก็คือกรรมพันธุ์ของคนที่อยู่เขตร้อนนะครับตัวผิวพรรณเขาอะมีแนวโน้มที่ผิวจะมันง่ายกว่าปกตินะครับถึงแม้ว่าบุคคลทั้งสองบริเวณนะครับจะดูแลกินอาหารหรือว่าทำอะไรที่เหมือนกันก็ตามแต่คนที่อยู่ในโซนเขตร้อนมีแนวโน้มจะเป็นสิวง่ายกว่าคนอื่นนะครับอันนี้ก็โทษเลยไม่ได้นะครับในเมื่อเราหลีกหนีไม่ได้อะแล้วเราต้องอยู่ในเขตร้อนแบบนี้ก็รู้ดูประเทศไทยมันร้อนขนาดนี้ใช่ไหมทำยังไงแน่นอนกันแดดต้องใช้อยู่แล้วกันแดดเอาไว้กันอะไรมันไม่ใช่กันแดดอย่างเดียวครับแต่มันคือการรังสี ยู วี นั่นเองรังสี ยู วี นะครับก็จะมีทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี ไม่เจาะรายละเอียดเพราะเคยพูดไปแล้วในคลิปนี้ฮะ นี่คลิปแสงแดดไปย้อนดูเองนะทีนี้ครับเรามาสรุปง่ายๆเมื่อรังสี ยู วี มากระทบกับผิวหนังเรานะครับมันจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันครับเลยทำให้เกิดพอร์ไฟรินขึ้นมาพอร์ไฟรินทำให้เกิดอะไรพอร์ไฟรินนะครับจะทำให้สภาวะการเจริญเติบโตของแบคทีเรียใต้ผิวเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีขึ้นฮะเออและนี่คือผลทางตรงฮะและแน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะสิเมื่ออากาศมันร้อนมากๆนะครับแน่นอนต่อมไขมันย่อมต้องทำงานมากขึ้นพออากาศร้อนหรือความชุ่มชื้นใต้ผิวเราหรือน้ำใต้ผิวเรามันน้อยเนี่ยร่างกายก็ต้องยิ่งผลิตไขมันมากขึ้นครับผลิตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและอย่างที่หมอเคยบอกไปว่า ไขมันเนี่ยคือตัวแหล่งชั้นดีนะครับเมื่อรวมกับแบคทีเรียที่มันเจริญเติบโตได้ดีเมื่อกี้ใช่ไหมมันเลยกลายเป็นสิวไงเออแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการอักเสบได้ง่ายขึ้นด้วยจากความร้อนนั่นเองฮะเห็นไหมว่าในแสงแดดอะมีทั้งทางตรงและทางอ้อมเอ้าแล้วเกี่ยวอะไรกับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ล่ะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มันก็มีการแผ่พวกรังสี ยู วี เหมือนกันฮะถึงแม้จะระดับความเข้มไม่ได้เท่ากับแสงแดดก็ตามแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นเวลานานๆและอยู่แบบจ่อใกล้ๆหน้าช่วงไหนนอนหลับเนี่ยช่วงนอนหลับแล้วใช่ไหมจะมีคนแบบไถเฟซไถไลน์อ่านการ์ตูนดูซีรีส์อะไรซะหน่อยเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เรากระตุ้นให้เกิดสิวหรือว่าเกิดฝ้าอะไรพวกนี้ขึ้นมาได้นะฮะเห็นไหมถึงแม้บอกว่าคุณหมอครับไม่เคยออกแดดเลยคุณหมอคะหนูแบบเลี่ยงแดดมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่หน้าหนูยังมีสิวมีฝ้ามีกระขึ้นอยู่กลับไปเช็คพฤติกรรมนะฮะว่ามีพฤติกรรมการเล่นแบบนี้หรือเปล่าอ่ะดังนั้นโดยสรุปนะครับใน part นี้นะครับก็คือจะบอกว่ารังสี ยู วี นี่แหละนะครับเป็นตัวสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดสิวเกิดฝ้าเกิดกระขึ้นมานะครับรวมถึงกระตุ้นให้เกิดการอักเสบด้วยแน่นอนครับอยู่ในประเทศไทยหรือเขตแบบร้อนๆอย่างนี้หลีกหนีไม่ได้แน่นอนฮะใช้กันแดดแน่นอนนะฮะแน่นอนว่าก็ไปโชว์ของคุณโคอี้มา review อีกแล้วนะฮะอันนี้แทนแทน Eucerin อีกละบ้านนี้เป็นสาวก Eucerin แล้วเนี่ยออกบ่อยขนาดเนี้ย Eucerin ควรให้หมอมาเป็น ambassador ได้แล้ว <laughs> เอาจริงๆนะฮะอันนี้ไม่ได้ขายมาเหมือนเดิมครับข้างกล่องอย่าลืมอ่านครับนี่คือ ingredient ข้างกล่องนะครับเราต้องอ่านเสมอว่ามันมีพวกอะไรบ้างนี่พี่หมอสนใจนี่ carnitine นี่ carnitine นะครับเป็นตัวสำคัญมากๆเป็นตัวช่วยควบคุมความมันนะฮะแล้วมันมีงานวิจัยออกมาแล้วว่า carnitine เนี่ยสามารถคุมความมันได้ยาวนานมากๆแปดชั่วโมงเคยแบบประสบปัญหามาที่แบบว่ากันแดดอ่ะคุณหมอจะแนะนำครับคือถ้าเป็นตัวทั่วๆไปเขาจะแนะนำว่าให้ทาทุก สองถึงสาม ชั่วโมงถูกแล้วทาตอนไหนได้อีกเวลาไปออกกิจกรรมที่แบบเหงื่อมันซกๆมันแบบล้างออกไปหมดเลยลงไปว่ายน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่กิจกรรมอะไรก็ตามนะครับที่จะทำให้อีกกันแดดที่เราทาไว้เนี่ยมันไหล <laughs> มันเยิ้มแล้วออกไปหมดเลยเนี่ยก็ควรทาซ้ำเหมือนกันนะครับเพราะว่ากันแดดไม่ได้ทาแล้วซึมลงผิวครับมันทาแล้วเอาไปเคลือบข้างนอกจำได้ไหมพี่หมอเคยอธิบายไว้ว่ามันมีสูตรของ chemical แล้วก็ physical ถ้า chemical อ่ะไม่ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามันเน้นลงแบบไปซึมอยู่ด้านล่างผิวอ่าแต่ถ้าเกิดเป็น physical ซึ่งมันเป็นมิตรต่อร่างกายมากกว่าเสี่ยงแพ้ก็น้อยกว่าหรือว่าอุดตันก็น้อยกว่าเพราะ physical คือมันเหมือนกับเป็นฟิล์มอ่ะมันมันเคลือบอยู่ด้านนอกใช่ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันทาเคลือบไว้ก็จริงแต่เวลาเจอน้ำเจอเหงื่อเจออะไรอย่างเงี้ยไหลฮะ <laughs> ไหลยาวไปแต่ถ้าไม่ได้แบบเจอกิจกรรมหนักแบบอยู่ในออฟฟิศอย่างเงี้ยสมมุติอ่ะเข้างานสิบโมงเลิกหกโมงเย็นกันแดด carnitine ทาได้ทีเดียวจบเลยอ่าประมาณนี้ทั้งนั้นนี่คือส่วนประกอบหลักๆนะฮะตัวอื่นมันก็มีใส่เยอะแยะแหละแบบมีพวกแบบให้ดูก่อนนี่ทุกคนเห็นป่ะส่วนผสมก็ไปอ่านกันเองเหมือนเดิมนะฮะส่วนผสมก็จะคล้ายๆกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนั่นแหละที่บอกว่ามี oil control oil control อย่างเงี้ยแน่นอนครับถ้าควบคุมความมันได้สิวย่อมลดแน่นอนไม่อธิบายซ้ำนะเพราะว่าพูดบ่อยมากเรื่องนี้แต่ว่าจะมาเน้นเรื่องของตัวรังสี ยู วี มากกว่าว่าพวก ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี พวกนี้การทากันแดดมันช่วยกันสะท้อนได้ทีนี้เราพูดถึงเนื้อบ้างครับหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยพี่หมอกันแดดอะทาแล้วมันอุดตันทาแล้วมันเป็นสิวมันเกี่ยวข้องกับเนื้อ ของตัวกันแดดเนี่ยฮะกันแดดนะครับจะแบ่งออกเป็นสองเนื้อหลักๆนะครับก็คือเป็นตัวเนื้อหนานะครับพวกแบบทาเนื้อหนาเยิ้มๆเลยไม่พูดชื่อยี่ห้อจริงๆแล้วพูดก็ได้แหละนะมันเป็นขวดแบบสีฟ้าๆเวลาบอกไปเล่นออกกำลังกายเขาจะชอบแบบเหนอะๆกันทำไมล่ะเพราะว่าเผื่อกันไหลไงแบบวันทีไปตีเทนนิสตีกอล์ฟแบบลุยยาวๆอย่างเงี้ยแล้วเวลาเจอพวกเหงื่อมากๆอ่ะมันก็จะแบบไหลยากหน่อยอ่าอะไรประมาณนี้แต่พวกนั้นอ่ะอุดตันง่ายครับบางคนเป็นสิวจะไม่ชอบเลยแต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งอย่างพวกเนี้ยอ่ะถ้าเป็นของดูเซรีหรือของแบรนด์อื่นนะครับก็จะมีเขียนว่าเป็นเนื้อแบบ sun dry touch ตรงตัวฮะ dry แห้ง touch ก็คือผิวบางสัมผัสเราดูก่อนถ้าเราบีบออกมานะครับโอ้โหหยดแมะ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 ได้ประมาณนึงละเรามาดูเนื้อนะครับว่ามันเป็นเนื้อยังไง แชบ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  นี่ ถ้าเกิดทาไปอ่ะทาไปเรื่อยๆ อันดับแรกเลย ทาแล้วไม่ควรเหลือคราบขาวๆครับนะถ้าคราบขาวๆเนี่ยเนื้อหนาชัวร์ <laughs> เคยเห็นป่ะคนที่ทาแล้วแบบหน้ามันงวกเลยอ่ะแต่เนี่ยเห็นป่ะทาไปละเมื่อกี้ขาวๆอยู่ใช่ไหมพอทาไปสักพักหนึ่งนี่ เนียนครับ ก็คือหายไปเลยอย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าเป็นเนื้อบางนะครับเป็นแบบพวก sun dry อะไรพวกนี้นี่ทาแล้วก็มันก็ดีตรงที่เวลาผู้หญิงอ่ะเขาทาแล้วเขาแต่งหน้าต่อมันจะไม่ขาววอกเว้ยมันทำให้หน้าเขาไม่เปลี่ยนโทนเพราะว่ากันแดดบางตัวทาปุ๊บพอหน้าเขาเปลี่ยนสีอ่ะหน้าเขาดูวอกขึ้นอ่ะแม่งแต่งหน้าโคตรยากเลยนะฮะอันนี้เป็นปัญหาประจำที่คุณครูอี้เขาเจอนะครับก็เลยสุดท้ายก็คือก็ต้องเปลี่ยนมาใช้แบบตระกูลพวกนี้แหละพวกแบบ dry นะแบบเนื้อบางๆทาแล้วแบบละลายหายไปเลยกันแดดได้คุมยาวๆเพราะว่าเมื่อคุณเธอแต่งหน้าแล้วหลายคนย่อมไม่อยากเอาครีมกันแดดลงทับพี่หมอพูดถูกไหมอ่าถามผู้หญิงได้ทุกคนนะว่าถ้าเกิดแต่งหน้าไปแล้วลงรองพื้นไปแล้วใส่ปัดทุกอย่างลงไปแล้วแกจะอยากเอาครีมกันแดดทาซ้ำตอนสามชั่วโมงเหรอไม่ <laughs> ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเนื้อบางอย่างเงี้ยปกติเขาจะทาก่อนทาก่อนที่จะแต่งหน้าทาปุ๊บแล้วก็แต่งหน้าไปเลยประมาณนี้นะครับก็จะทำให้แบบเวลาอยู่ยาวๆ เจ็ดแปด ชั่วโมงก็ไม่ต้องมาซีเรียสว่าโอ๊ยฉันจะต้องแบบลงกันแดดซ้ำเอาเครื่องสำอางลงอีกหรือเปล่าเนี่ยข้อดีฮะ ดังนั้นนะฮะวันนี้เรามาชี้ point จุดสำคัญว่ารังสี ยู วี เน้นเลยนะว่ารังสี ยู วี ไม่ว่าจากแสงแดดอุปกรณ์ไฟแฟลชอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับมีผลกระตุ้นทำให้เกิดสิวและสิวอักเสบขึ้นได้นะครับตามกลไกที่อธิบายไว้ข้างต้นนะครับรวมถึงพวกฝ้ากระด้วยนะดังนั้นพี่หมอก็เลยอยากจะเน้นย้ำนะครับเรื่องของการทากันแดดมีผลในการรักษาสิวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องเลือกให้ถูกต้องด้วยเพราะถ้าเกิดเลือกเนื้อผิดนะครับไปใช้ชนิดแบบที่มันหนาหรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่เป็นสิวอยู่แล้วจะยิ่งแย่ลงกว่าเดิมอีกเพราะมันจะไปอุดตันตันรูขุมขนทำให้ไขมันน่ะมันออกมาข้างนอกไม่ได้โอ้เชื้อยิ่งชอบเลยนะครับดังนั้นกันแดดเลือกให้ถูกจะได้ไม่เป็นสิวใช้ให้เป็นจะได้ป้องกันการเกิดสิวใหม่แล้วก็ไม่เกิดสิวอักเสบด้วยนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะตอบคำถามใครหลายคนได้นะครับว่าทำไมสิวฉันเป็นเรื้อรังและไม่หายสักทีนะฮะปัจจัยมันอยู่ใกล้ตัวนี่แหละฮะอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจแล้วก็พบมันหรือเปล่าว่าเอ๊ะเราควรจะป้องกันแล้วก็รักษามันยังไงนะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมแชร์ไปให้กับเพื่อนๆทั้งหลายที่เป็นสิวเรื้อรังไม่หายสักทีหรือว่าใครบ่นว่าเป็นสิวแล้วไม่หายหาสาเหตุไม่เจอไปรักษากี่หมอก็ไม่หายแน่นอนครับหมอเขาก็ได้แค่รักษานะครับแต่ว่า การป้องกันเป็นหน้าที่ของน้องๆนั่นเองที่อยู่ที่บ้านเพราะคุณหมอกลับบ้านไปดูแลน้องๆที่บ้านไม่ได้นะจ๊ะอ่ะพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลาห้าโมงเย็นนะครับแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนะฮะก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้ในวันนี้ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันฮะสวัสดีครับ